โค้ชปอนด์ครับเนี่ยเกมนี้ครับพบกับแม่โจ้ครับ
ครับก็สวัสดีครับก็ ถือว่าเป็นการพ่ายแพ้ในบ้านนะครับในบอลลีกในเกมแรกของฤดูกาลนี้ก็ก็ต้องยอมรับในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับก็แล้วก็ต้องชื่นชมทางทีมแม่โจ้ที่เตรียมตัวมาได้ดีนะครับเตรียมตัวมาได้ดีครับแล้วก็เราจริงๆเราก็เล่นกันได้ดีแต่แต่ในจังหวะที่หลายๆคนวันนี้ไม่ไม่อยู่ในมาตรฐานของตัวเองทำให้ในรูปแบบเกมรุกที่ไม่ค่อยต่อเนื่องสักเท่าไหร่ครับผม
ครับสำหรับในตัวผู้เล่นครับตอนนี้โค้ชปอนด์ถือว่าเต็มหรือยังครับในการเสริมตัวในเลขสอง
คือในในในตลาดเนี่ยยังยังยังไม่ถึงวันที่ปิดตลาดนะครับเพราะฉะนั้นมันมันก็มีโอกาสที่จะมีการเติมเข้ามาหรืออะไรต่างๆยัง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 ไม่ยังไม่ปิดครับ
ครับมองในเกมนี้ที่พ่ายกับแม่โจ้นี่มองผิดจุดผิดพลาดตรงไหนบ้างครับ
คือจริงๆจุดผิดพลาดของตัวทีมเราเองเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างน้อยนะครับแต่มันมีจุดผิดพลาดที่ที่เกิดขึ้นโดย โดยที่ไม่ใช่จุดผิดพลาดของของทีมเราเอง เราจะพูดตรงนี้ก็เหมือนการแก้ตัวแต่ถ้าใครได้ดูในสนามหรือใครได้ดูไลฟ์สดผมคิดว่าน่าจะเห็นในข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากอะไรครับ
ครับ และเกมหน้าล่ะครับโค้ชปอนด์ครับสำหรับเกมหน้าครับ
แน่นอนครับเป็นเป็นเกมที่เราจะต้องเดินทางไปเยือนสิงห์แควที่นครสวรรค์ซึ่งเป็นการเดินทางไกลนะครับแล้วก็ในวันพรุ่งนี้เรามีเวลาแค่วันเดียวแล้วก็วันศุกร์เราต้องเดินทางและแน่นอนว่าณตอนนี้จากที่เราเบื้องต้นที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยเรามีผู้เล่นบาดเจ็บถึง สองสาม คนนะครับเพราะฉะนั้นต้องต้องรอเช็คอาการในวันพรุ่งนี้อีกทีครับ
ครับฝากถึงแฟนคลับลำพูนครับวันนี้ถือว่ามาชมมาเชียร์กันเยอะมาก
ครับก็ต้องขอบคุณมากครับ วันนี้เป็นเกมกลางสัปดาห์ในวันพุธก็ยังมาติดตามให้กำลังใจเราเยอะแยะมากมายแล้วก็เราก็ต้องขอโทษด้วยผมต้องขอโทษแทนน้องๆทีมลำพูนวอริเออร์ด้วยว่าวันนี้เราทำผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรแล้วก็ไม่สามารถคว้าสามแต้มได้ก็ยังคงคาดหวังว่า เราจะทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องแล้วก็ได้รับกำลังใจและแรงสนับสนุนจากแฟนบอล ลำพูนวอริเออร์ตลอดไปครับ
ครับผมมากครับโค้ชปอนด์ครับสวัสดีครับผม